ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก หก ข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีในวันที่ฝากนะครับ จากธนาคารธกส เปิดฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับ ด้วยเงินฝากทองพันชั่ง รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับ ในวันที่ฝากคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับ สามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกส ทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ แคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผลิตภัณฑ์ฝาก แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศ เปิดบัญชีนะครับ เงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชี ไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วม ฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งแสน บาท รวมฝากสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย รับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับ ปรนะครับ ลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับ และเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทรสิบสี่ และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับ สามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิม เพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนต่อได้นะครับ โดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับ สามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียว หรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะ เป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองดูนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือน เงินต้น สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน แปด เดือน สองร้อยสี่สิบสาม วัน ดอกเบี้ยที่รับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์นั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายนะครับ เพราะว่ายังไม่เกิน สองหมื่น บาทเนาะ สรุปเงินต้น สามแสนหนึ่งหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะเข้าใจนะครับในอัตราดอกเบี้ยในแต่ละแคมเปญนั่นเองนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ